มัมมัม โอ้ย เย้ โอ้ยเย้ไปดื้อชิบขึ้น
ไปดื้อไปดื้อ
ไปดื้อ
ไปดื้อ อีหล่าดื้อบ่
เย้ <laughs> ยิ้มหวาน ยิ้มเยอะ
ยิ้มหวานได้ลูก
ว้าวมุมกระปังหมดเลย
เน่เน่
เมื่อเดียวช่องเปียงผมโอ้เก่งเลยตัวมั้
ไปย่างมานี่
โอ้ย ทุญะ
ทุแน่
ทุญะ
ทุแน่นั่น
ทุญะดึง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  <laughs> ง่ายลังเลยเอาดึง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 เต้นได้ไหมเต้นไหม
หุ่นน่ะ
ดึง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 
ชอบแก้ม
ดึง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  โอ้ย
ลุกขึ้นมึงดู ยืนเต้นมึงดู ยืนขึ้น ยืนขึ้นจังเต้น
ดึงดึงดึงน้อยน้อยนี่น้อยอ่ะบุยมือหน่อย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 
เอา
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เด็ดอีสาน น้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยน้อย อ่ะก็น้อยหน่อยบ่ลูก ตึกตึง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 ทำใหญ่จะลูก
ขวดเข่ากันเด้อพี่เอ้ย
โอ้โหโอ้โหง่ายลังเลยลูก มื้อดีดีพามากินหมาก
ขวดเข่า
มังกรลูกโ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 กเห็นนั่นน่ะ งำ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่แซ่บ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บแห้งบ่ลูก เต้ ดึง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  อ่ะดึงดึงดึง โอ้โหโอ้งานหลังดึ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 ง ดึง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  อ่ะกิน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  อ๋อหมดชามเปียงแล้วป้า ว่าคำใหญ่ลูก ว้าย โอ้ย แซ่บบะแซ่บบะ แซ่บบะ หืม แซ่บบ่ลูก แซ่บแห้ง แน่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 นั่นแหละหยัดสลาย <laughs>
เย้
เย้
เจอกี่ได้เดี๋ยวอีหล่ะ เอาพ่อเออไปพ่อมาดิมาพี่ ลุกมา ยังเสียดายอยู่ยังอยาก เช็ด เช็ดเอา
เช็ด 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 อ้าว ຖືກເສື້ອງາມໝົດລະ ງຳ ໂອ້ຍ ເອົາ
ตึง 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 เย้
<laughs>
กินแล้วบัดนี้ อันนี้ ไม่เอา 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 มา ป้า ป้า
โอ้ย แมว ดี แมวเด้อลูก อ้าว ไปนั่งใกล้แมวแล้ว แมว ฮะ เอา เอา อย่าไปตีมัน เอา
เย้
เอา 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 โอ้ย
ผู้แมวน้อยมาแล้ว ผู้ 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 แมว แมว แมว
ฮ้องแมวดูลูก แมว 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 เอา <laughs> ยังหยิบบ่